ข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับผู้สูงอายุมีเฮนะครับคลังอนุมัติแจกเงิน 10,000 บาทต้อนรับปีใหม่นะครับให้กับผู้สูงอายุในเฟส 2นะครับซึ่งได้รับการอนุมัติแล้วว่านะครับจะมีการแจกแน่นอนนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจากข่าวล่าสุดนะครับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะครับหรือวันที่คลิปนี้ออนนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับหรือ Digital Wallet ในเฟส 2นะครับซึ่งมีการประชุมนะครับในส่วนของ topic เงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับปี 2567 นะครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้มีการเปิดเผยมาว่ากรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะมีการประชุมในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อพิจารณานะครับซึ่งการพิจารณานั้นนะครับจะพิจารณาในเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทในเฟสที่ 2 ซึ่งเล็งเห็นแล้วจะแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีอายุ 50-60 ปีขึ้นไปนะครับโดยเงื่อนไขของการแจกนั้นนะครับจะตัดลบนะครับคนที่เป็นผู้พิการนะครับตัดออกไปนะผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มสูงอายุตัดไป ผู้ที่ได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือมีตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งได้เงินไปแล้วในเฟสที่ 1 ก็จะถูกตัดออกไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะไปเช็คนะว่าผู้สูงอายุนะครับมีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาหรือเปล่านะครับถ้ามีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาได้แน่นอนส่วนคนที่ไม่ลงทะเบียนนะครับซูเปอร์แอปนะทางรัฐเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์แล้วก็ตัดสิทธิ์กับกลุ่มเฟสแรกนะครับอย่างที่บอกไปกลุ่มเปราะบางทั้งหลายก็จะหมดสิทธิ์เพราะว่าได้ไปแล้วนะครับเพราะนั้นข้อสรุปเนี่ยจึงมีการเลื่อนอายุเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีข้อมูลออกมาว่าให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปใช่ไหมตอนนี้นะครับก็เลื่อนมาเป็น 50 ปี 50-60 ขึ้นไปนะครับก็จะได้หมดเลยที่เป็นผู้สูงอายุต้องลงทะเบียนมาด้วยนะมันมีเงื่อนไขที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาด้วยในช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับในช่วงแรกๆถามว่า จะได้ทันในปีนี้หรือไม่นะครับหรือเป็นต้นปีหน้าอันนี้ยังไม่เคาะนะครับคือต้องคาดการตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 4 ก่อนนะว่าหลังแจกเงินกลุ่มเปราะบางไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขเป็นยังไงแต่คาดว่านะครับปีนี้ไม่ทันจะเป็นปีหน้าไม่เกินมีนาคม 2568 นะครับให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งถือเป็นหนึ่งในความคิดเห็นนะที่หลายๆภาคส่วนนะครับก็ ให้คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นมา ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีมือถือล่ะนะครับ คนที่ไม่ได้ลงทะเบียนซูเปอร์แอปทางรัฐทำยังไง ในกลุ่มลงทะเบียนโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนได้ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐในเดือนพฤศจิกายน 67 นะครับ เดี๋ยวรอประกาศออกมานะ ทุกท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับ แต่ต้องเป็นกลุ่มคนที่อายุนะครับ 50-60 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะว่าจะเปิดให้หรือยัง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมีเฮแน่นอนนะ คาดว่าจะได้แน่นอน 100% นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวคงติดตามข่าวสารนี้กันอย่างต่อเนื่อง และเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็ มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย